มาตรการเยียวยาโควิด-19 ระลอกใหม่จากธนาคารธกส ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ระลอกใหม่ค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน มีทั้งพักชำระหนี้และดอกเบี้ย ลดภาระหนี้ ขยายเวลา ลดภาระชำระหนี้ดังต่อไปนี้นะคะ 1. พักหนี้ทั้งระบบทั่วประเทศ 1 ปี สัญญาเงินกู้ก่อน 1 เมษายน 63 พักงวดเมษา 63 ไปจนถึงเมษา 64 ค่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะ พักหนี้ 1 ปีถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ต่อค่ะ 2 สำหรับ 28 จังหวัดในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุด จะต้องแจ้ง ขอเข้ามาตรการพักหนี้กับธนาคาร ซึ่งมีมาตรการพักหนี้ เช่น พักหนี้โควิด-19 เกษตรกรและ SME เป็นเวลา 1 ปี หรือ 6 เดือน พักหนี้สินเชื่อฉุกเฉินโควิด-19 นาน 6 เดือน หรือพักงวดธันวาคม 63 ไปจนถึงพฤษภาคม 64 ค่ะ นอกจากนี้ยังมีสินเชื่อเพื่อฟื้นฟูและปรับโครงสร้างธุรกิจ เช่น สินเชื่อฉุกเฉินโควิด-19 รายละไม่เกิน 10,000 บาท ปลอดต้น 6 เดือนและดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 1 บาทเท่านั้น สินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องดอกเบี้ยต่ำ รายละไม่เกิน 20 ล้านบาท ดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปี สินเชื่อแก้ไขหนี้นอกระบบ ดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน ร้อยละ 12 ต่อปี สินเชื่อ SME Soft Loan ธนาคารแห่งประเทศไทย ระยะที่ 2 ดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อปี เป็นเวลา 2 ปีนับตั้งแต่วันทำสัญญากู้ โดยรัฐบาลจะจ่ายดอกเบี้ยแทนผู้กู้ใน 6 เดือนแรก เงื่อนไขต่างๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ ใครสงสัยฟังแล้วก็ยังสับสนหรือยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่กี้แนะนำให้โทรสอบถามที่ธกส.ได้เลยเบอร์โทร 02 53 ตัวตามด้วย 0 แล้วก็ตามด้วย 5 อีก 3 ตัวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็นำข่าวมาแจ้งเป็นข่าวดีมากๆสำหรับลูกค้าธนาคารธกสนะ หลักใหญ่ใจความก็คือ พักหนี้ให้เป็นเวลา 1 ปีนะคะ สัญญาเงินกู้ก่อน 1 เมษายน 2563 นั่นเอง ส่วนท่านใดที่ไม่แน่ใจ เอ๊ะ เราสัญญากู้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่จำไม่ได้แล้วไม่เป็นไรค่ะ โทรไปสอบถามเบอร์โทร 02 53 ตัวตามด้วย 0 แล้วก็ตามด้วย 5 อีก 3 ตัวจ้า Tida Channel ก็ทำหน้าที่นำข่าวสารมาแจ้งพี่น้องนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย